ผมเชื่อครับอาจารย์ สิ่งที่ผมทำไว้แล้ว ผมก็โดนวิบากกรรมมาแล้ว และเชื่อว่าคนที่ทำกับผม เขาจะโดนวิบากกรรมที่ทำไว้เหมือนกัน เขาก็ทุกข์ใจจากความไม่รู้จักพอของเขาเอง ถูกต้องครับ มันไม่ได้มีความสุขหรอก ผมเชื่อ เขาก็ไม่มีความสุข มันก็จะทุกข์ใจในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง เพียงแค่อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราต้องการ นี่มันจะต้องทุกข์มากกว่านี้ มันจะต้องทุกข์แบบทรมานสิ มันยังอยู่ดีกินดีอยู่เลย เราอาจจะคิดแบบนั้น และแบบนี้คนที่นอกใจเมียล่ะคะ จะเจอกรรมใช่ไหม เจอแน่นอนครับ เขาจะไม่รับความรักที่เพอร์เฟกต์อีกต่อไป เขาจะไม่รับความรักที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่หยุดการกระทำเหล่านั้น ถ้าเขายังทำแบบเดิมต่อไปต่อไปเรื่อยๆ แน่นอน ความรักที่เป็นความรักที่มันไม่มีความทุกข์ เขาจะไม่ได้รับความรักที่แบบใสบริสุทธิ์อีกแล้ว เขาก็จะเจอแต่คนหลอกลวง พอไปคบใคร พอคิดจะรักใครจริงๆ ก็จะโดนผู้หญิงคนนั้นทำร้ายเหมือนที่เขาเคยทำร้ายภรรยาเขามาเช่นกัน มันจะมีวันหนึ่งที่เขาจะต้องไปหลงรักใครแล้วรักคนนั้นมาก ก็จะโดนกระทำแบบเดียวกัน กรรมมันจะสรรหา มันจะจัดสรรให้คนแบบเดียวกันมาเจอกัน เพราะฉะนั้นแค่รอวันมันส่งผลแค่นั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักอินบ็อกซ์เข้ามาในเพจได้ ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่ จะได้รับคำปรึกษา จะได้รับการแก้ไข โดยใช้ศาสตร์ทางศาสนา จิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียว เพียง 199 บาท สามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลย จนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น สามารถทักอินบ็อกซ์เข้าไปในเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ